Development of Process Control in Sheet Metal Forming การพัฒนาของกระบวนการควบคุมในการขึ้นรูปโลหะแผ่น คณะผู้จัดทำ หนึ่ง นายฐิติพันธ์มีประเสริฐ สอง นายเดชนรินทร์ศรีสิริทรัพย์ สาม นายปริญญาเลิศวิริยศักดิ์ สี่ นายภานุพัฒน์มาโต ห้า นางสาวรัชวลัยลือนาม วัตถุประสงค์ จุดประสงค์ของบทความวิจัยนี้ คือการนำเสนอถึงแนวทางที่เป็นระบบเพื่อการออกแบบและการทำให้เกิดผลอย่างเหมาะสมในกระบวนการควบคุม และเหมาะสมที่สุดสำหรับการอ้างอิงวิถีแนวแรงของตัวปั๊ม วิธีการทำให้ถึงเป้าหมาย รวมถึงการสร้างแบบจำลองของกระบวนการขึ้นรูปโลหะแผ่น การออกแบบกระบวนการควบคุม และการกำหนดความแน่นอนของวิถีแนวแรงของตัวปั๊มที่เหมาะสมที่สุด ผลลัพธ์ที่ได้จากการทดลอง จากการขึ้นรูปร่างตัว ยู แสดงถึงกระบวนการควบคุมที่เหมาะสม สามารถออกแบบและอ้างอิงวิถีแนวแรงของตัวกดที่เหมาะสมที่สุด สามารถสังเคราะห์ด้วยการทดลอง การพัฒนาควรจะนำไปใช้ประโยชน์ได้ในการออกแบบ และทำให้เกิดผลในกระบวนการควบคุมการขึ้นรูปโลหะแผ่น ตัวแปรที่ศึกษา วิถีแนวแรงของตัวปั๊ม การเปลี่ยนแปลงแรงกดของตัวจับยึดชิ้นงาน เงื่อนไขของแรงเสียดทานในสภาวะต่างๆ และคุณสมบัติของวัสดุที่ใช้ วิธีวิจัยและเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย หนึ่ง สิ่งอำนวยความสะดวกการทดลอง การทดลองการควบคุมกระบวนการ ได้ดำเนินการเกี่ยวกับการกระทำที่ก่อให้เกิดไฮดรอลิกจำลอง สอง พร้อมกับตัวควบคุมแบบ พี ไอ ดี ดิจิตอล ดังรูปที่สี่ ความจุที่โหลดกดเป็น หกร้อยแปดสิบ กิโลนิวตันสำหรับการเจาะ และ เจ็ดร้อย กิโลนิวตันสำหรับเครื่องผูก ตัวควบคุมแบบดิจิตอลจะช่วยให้แรงยึดที่ว่างเปล่าเพื่อติดตามเส้นทางที่กำหนดไว้ล่วงหน้า ซึ่งก่อให้เกิดการเครื่องควบคุมบล็อกในรูปที่สาม สอง การดำเนินการควบคุมกระบวนการ การดำเนินการควบคุมกระบวนการที่จำลองการขึ้นรูปนี้ จะปรากฏในรูปที่ห้า ส่วนเพิ่มเติมจะเป็นบล็อก ดี เอ คิว ที่เป็นกระดานการจัดเก็บข้อมูล ได้มาจากตัวควบคุมข้อมูลดิจิตอล ก่อให้เกิดการเส้นทางข้อมูลที่ด้านนอกในรูปที่สาม และดังที่คำนวณได้ ถือคำสั่งบังคับให้เป็นตัวควบคุมดิจิตอล ก่อให้เกิดผลลัพธ์ของกระบวนการควบคุมดังรูปที่สาม โปรแกรมบล็อกกับบล็อก ดี เอ คิว ก่อให้เกิดกระบวนการควบคุม บล็อกที่ ดับเบิลยู เอส ซี ไอ เป็น Workstation Interface ที่เป็นต้นฉบับการสื่อสาร สาม อิทธิพลของการควบคุมกระบวนการที่เกี่ยวกับการขึ้นรูปโลหะแผ่น สามจุดหนึ่ง ส่วนที่สอดคล้องกันผ่านกระบวนการควบคุมกระบวนการ การเปรียบเทียบของเครื่องจักรและการควบคุมกระบวนการ U-Channel ที่แสดงให้เห็นถึงรูปแบบที่เหนือกว่าของการควบคุมกระบวนการผลิต ในการควบคุมเครื่อง รูปที่หกแสดงข้อผิดพลาดในการติดตามความสัมพันธ์ของเครื่องจักร และควบคุมกระบวนการภายใต้สภาวะที่แห้ง และหล่อลื่น ตารางที่ หนึ่ง แสดงให้เห็นช่องวัดความสูงโดยเฉลี่ยสำหรับกรณีในรูปที่ หก แสดงถึงการตรวจวัดที่ช่วยเพิ่มการควบคุมกระบวนการในช่องความสูง แม้จะมีการเปลี่ยนแปลงในการหล่อลื่น ดังนั้นความมั่นคงในช่องการวัดสามารถเกี่ยวข้องกับความสอดคล้องในแนวแรง สามจุดสอง ความสำคัญของวิธีการอ้างอิงกระบวนการ ความสัมพันธ์ของการอ้างอิงกระบวนการ แรงตัวกด สามารถแสดงโดยการเปรียบเทียบความสูงของช่องทางที่วัดได้สำหรับทิศทางการอ้างอิงที่แตกต่างกับรูปที่ เจ็ด แสดงถึงการอ้างอิงสองการทดลอง แนวแรงตัวกด ตารางที่ สอง แสดงให้เห็นถึงการวัดความสูงของช่องทางสำหรับทั้งสองทิศทาง เส้นทาง B การผลิตชิ้นส่วนที่ดีกว่า เพราะที่วัดความสูงของช่องทางใกล้ชิดกับความสูงของช่องที่ต้องการวัด ห้าสิบ มิลลิเมตร ผลการวิจัย หนึ่ง การออกแบบของการควบคุมกระบวนการในการขึ้นรูปโลหะแผ่น ขึ้นอยู่กับผลการทดลอง ข้างต้น สอง ข้อ พิจารณาที่สำคัญที่เกิดขึ้น ตารางที่ หนึ่ง ค่าเฉลี่ยการวัดความสูงของช่องทางสำหรับการควบคุมเครื่องจักร และกระบวนการภายใต้สารหล่อลื่นที่แตกต่าง ตารางที่ สอง วัดความสูงของช่องทางสำหรับการอ้างอิงแนวแรงตัวกด สอง แบบจำลองกระบวนการขึ้นรูปโลหะแผ่น การสร้างแบบจำลองกระบวนการขึ้นรูปโลหะแผ่นที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมไฮดรอลิก กระบอกสูบเดี่ยว สำหรับการออกแบบตัวควบคุมกระบวนการ ซึ่งเป็นระบบการรับส่งแบบช่องทางเดียว เอส ไอ เอส โอ ได้รับการตรวจสอบ ซึ่งจะแสดงแผนภาพบล็อกในรูปที่ แปด รูปแบบกระบวนการที่เป็นลำดับแรกแบบไดนามิกไม่เชิงเส้น มีความผันแปรเนื่องจากรูปแบบในการหล่อลื่นยังปรากฏอยู่ แบบจำลองนี้มีการใช้อย่างประสบความสำเร็จ ในการสร้างแบบจำลองของกระบวนการขึ้นรูปตัว U ในรูปที่ เก้า แสดงถึงการเปรียบเทียบของแบบจำลอง และผลการทดลองสำหรับความแตกต่างอย่างต่อเนื่อง ซึ่งสามารถเปลี่ยนแปลงวิถีของแรงได้ สาม การออกแบบระบบควบคุม รูปที่ สิบเอ็ด แสดงผลของแบบจำลองที่ใช้ระบบปฏิบัติการ พี ไอ เอฟ ควบคุม และ First Order Nonlinear Model รูปที่ สิบเอ็ด เอ แสดงถึงแรงอัตโนมัติ สร้างโดยระบบควบคุม พี ไอ เอฟ รูปที่ สิบเอ็ด บี แสดงถึงเส้นแรง เอฟ พี ดี และเส้นแรง F สามารถติดตามคุณภาพได้ดี สามารถคาดเดาได้จากพื้นฐานของผลจำลอง การทดลองแสดงถึงผลการใช้ระบบควบคุม พี ไอ เอฟ ที่เหมือนกัน และใช้เส้นแรงกดที่เหมือนกัน ซึ่งแสดงอยู่ในรูปที่ สิบสอง ถึงแม้ว่าการเปลี่ยนแปลงในแรงกดยึด เส้นแรงกดก็จะได้คล้ายคลึงกัน การชี้ทางนี้แสดงให้เห็นถึงระบบควบคุมทำงานได้ดี สี่ การออกแบบเส้นแรงกดที่ดีที่สุด ในการคำนวณสามารถใช้ในการอธิบายความสัมพันธ์ได้ในรูปที่ สิบสาม การหาเส้นแรงกดที่เหมาะสมที่สุด เอฟ พี สำหรับการเลือกรูปร่าง เอส ดี สามารถทำได้โดยแก้ปัญหาด้วยการแก้สมการที่สอง ตำแหน่ง เอฟ พี ที่กราฟ Pulse Force ที่ดีที่สุด ค่า D คือบริเวณปลอดภัยสำหรับ เอฟ พี ซึ่งไม่มีการฉีกขาดและรอยย่น E คือค่าฟังก์ชันที่แทนความแตกต่างระหว่าง P กับ เอส ดี ตั้งแต่การใช้แบบจำลองคณิตศาสตร์ในการขึ้นรูปโลหะแผ่นแพร่หลาย โดยใช้ Finite Element Methods ทำให้หาค่า P และ D ได้ยากขึ้น จึงใช้วิธีการหาคำตอบจากการสร้างตัวแปร และออกแบบการทดลองดังนี้ หนึ่ง สร้างตัวแปร เอฟ พี และ S โดย เอฟ พี คือการออกแบบที่เปลี่ยนแปลงได้ และตัวแปร S คือคำตอบที่เปลี่ยนแปลงได้ สอง ความสัมพันธ์จากการทดลองระหว่างการออกแบบกับคำตอบที่เปลี่ยนแปลงของตัวแปร สาม หาค่าที่ดีที่สุดสำหรับการออกแบบตัวแปรพื้นฐาน จากการทดลองที่เกี่ยวข้องกัน โดยค่าของกราฟ Pulse Force ตั้งสอดคล้องกับค่าจากการออกแบบตัวแปร ส่วนสำคัญในการออกแบบเกิดจากการทดลองตาม Second Order Model วิธีการหาคำตอบสามารถทำได้ โดยการออกแบบตัวแปรที่มีค่าเหมาะสมที่สุด ในกระบวนการเบื้องต้นจะมีความต่อเนื่อง โดยผลลัพธ์จากกระบวนการที่สองถึงการขึ้นรูป U-channel ในแม่พิมพ์ ซึ่งค่าของความสูงของช่องจะมีความคลาดเคลื่อนสูง อธิบายจากความต้องการขนาดความสูงของช่อง ลบกับค่าที่ได้จากการวัด ซึ่งค่าของ Pulse Force คำนวณได้จากสมการที่สาม ตำแหน่ง เอ หนึ่ง คือค่าตัวแปรออกแบบ และค่า ฟี หนึ่ง คือค่าคำสั่งของ Chebyshev Polynomial เกณฑ์ที่ใช้ในการออกแบบการทดลองที่พบบ่อยๆ สามารถคิดได้จากสมการที่สี่ ตำแหน่ง เอ สิบ คือค่ากลางในขอบเขตการออกแบบ และ แลมบ์ดาคือค่าสเกล โดยในกรณีนี้ เอ สิบ เท่ากับ ห้าสิบเอ็ดจุดหกเก้า และ แลมบ์ดาเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า จากการออกแบบกราฟ Pulse Force สอดคล้องกับค่า เอ็กซ์ หนึ่ง เท่ากับ สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ ลบหนึ่ง ลบสอง และลบสี่ สำหรับการทดลองในรูปที่ สิบสี่ เอ เมื่อเกิดการฉีกขาดที่บริเวณช่องสูง จะเกิดการเสียหาย ซึ่งค่า เอฟ พี ที่ดีที่สุดในรูปที่ สิบสี่ เอ สอดคล้องกับค่ามินิมัม เอ็กซ์ หนึ่ง เท่ากับ ลบศูนย์จุดเก้าสี่ ซึ่งเป็นค่าที่เหมาะสมในรูปที่ สิบสี่ บี และจากค่าทางกายภาพที่สังเกตได้ ค่าจริงที่เหมาะสมที่สุดภายในขอบเขตของกรณีนี้ ดังนั้นคำตอบที่เหมาะสมที่สุดจึงไม่สามารถทำนายได้อย่างแม่นยำ อย่างไรก็ตาม ค่าที่ได้จากทางสถิติ ก็เป็นแบบจำลองที่ดี และมีค่าของตัวชี้นำที่ต่ำ ใกล้เคียงกับค่าทางค่ากลางทางวิศวกรรม ซึ่งตัดสินความปลอดภัยและความแข็งแรงของกระบวนการขึ้นรูป ค่าของกราฟ punch force ที่ดีที่สุดที่สามารถคำนวณได้ จึงสอดคล้องกับค่า เอ็กซ์ หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์ สรุปและข้อเสนอแนะ จากที่แสดงกระบวนการควบคุมการปรับปรุงคุณภาพ และความเหนียวแน่น มีปัจจัยสำคัญเช่น กระบวนการควบคุม และการออกแบบตำแหน่งของค่าที่ดีที่สุดของกราฟ punch force กระบวนการควบคุมจะทำให้ประสิทธิภาพของชิ้นงานดีขึ้น และมีการพัฒนาค่าของกราฟ punch force ดังนั้นงานในอนาคตจึงสามารถออกแบบการควบคุมให้ใช้ punch speed สูงๆได้ และช่วยให้ระบบสามารถผลิตงานที่มีความซับซ้อน รวมทั้งเปลี่ยนแปลงข้อจำกัดของระบบไฮดรอลิกสายลูกสูบด้วย